Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ครับ
ค่ะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้เช่นเคยค่ะ เปิดสายนะคะอ๋อตอนนี้มีสายอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขอรับสายก่อนเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้สายเข้าเลยโอ้ดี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 ครับสวัสดีครับ อ่ะ
งอน
โอ้โหงอนเลยเนี่ยสายหลุดเลย
ค่ะถ้ายังไงต่อเข้ามาใหม่นะคะ
ต่อเข้ามาใหม่ครับต่อเข้ามาใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดยังไงก็ต่อเข้ามาใหม่ได้ที่เบอร์นะคะ 02 ค่ะ 934 9258 9 นะคะ SMS ค่ะ 4123456 MMS ค่ะ 4123703 ค่ะ
ก็คือหมายความถึงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
คือ ผู้ร่วมจัดรายการกับเรา
ค่ะ
ไอ้เนื้อหาสาระอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่คุณผู้ชมเป็นคนเสนอขึ้นมาเอ้าโทรศัพท์เข้าสวัสดีครับ
ค่ะ มาแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงกังฟูครับ
ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
คือว่าผมโทรมาทักทายลุงเฉยๆครับเพราะว่าผมทีแรกดูครั้งแรกกลางวันตอนนี้มาเจอกลางคืน
เฮ้ยดูกลางวัน
ฮะ
อาจจะเป็นเทปรีรันหรือเปล่า
ผมเปิด Cable Television มันมีกลางวันนะผมจำได้แล้วผมเปิดมาเนี่ยไม่เป็นเวลาเพราะผมก็พยายามที่จะหา
เหรอ
รายการช่องคุณลุงนี่ดูอยู่
โอเคโอเคขอบคุณไอ้เคเบิลเขาอุตส่าห์โอ้นะ
ครับคุณลุง ครับคุณลุงก็ผมไม่มีอะไรฮะก็เป็นแฟนพันธุ์แท้คุณลุงฮะก็เลยโทรมาทักทายครับดีใจที่ได้เห็นคุณลุงฮะ
แล้ว แหมเรีย กพี่ได้ไหมอย่าเรียกลุงเลย
ครับคุณลุง
เคยเรียกเฮียกังฟูอากังฟูไงอย่าเรียกลุงเลยลุง
ครับ
รู้สึกมันจะแก่ไปนี่อายุเท่าไหร่ละปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับเพราะ อ๋อ35ครับคุณลุง
35เนี่ยอ่านหนังสือผมตั้งแต่กางเกงขาสั้นเนี่ย
ครับ โอ้โหแน่นอนครับคุณลุงก็ไม่ได้ซื้ออ่านเองนะครับ แอบเอาของคุณน้ามาอ่าน
แล้วเป็นไงกับที่ว่าเราลองเทียบดูนะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ได้อ่านหนังสือน่ะมันเป็นความรู้สะสมมาถึงปัจจุบันนี้ถูกไหม
ผมชอบ โอ้สุดยอดเลยครับคุณลุงครับผมยอมรับเลยว่าผมเนี่ยได้รับความรู้จากหนังสือของคุณลุงเนี่ยมากๆเลยครับ
ใช่ แต่
ครับ
มันไอ้สมัยก่อนเนี่ยเราจะไปหาไอ้ความรู้ทางเพศศึกษาเนี่ยหาที่ไหนก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับคุณลุงหายาก
เราก็ต้องอาศัยอ่านหนังสือเพราะอ่านหนังสือแล้วมันก็จำดีมั่งไม่ดีมั่ง
ใช่ครับ
ถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็จำมันเอาไว้แล้วก็มา พลิกแพลงมาปฏิบัติมาเปลี่ยนแปลงพอโตขึ้นมันก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาประกอบก็ถือว่า ดีครับมันก็ถือว่ามันก็ภาคภูมิใจตัวเองเหมือนกันว่ามีส่วนหนึ่งในการได้ช่วยเหลือ เด็กรุ่นนั้นเนี่ยให้มีความรู้มาถึงจนทุกวันนี้แล้วนี่อยู่จังหวัดไหนครับ
ครับ สมุทรปราการครับคุณลุงครับ
สมุทรปราการแค่นี้
ค่ะ
นี่ต้องดูทุกคืนแล้วนะ
โอ้โหแน่นอนครับคุณลุงวันนั้นที่ผมเปิดเจอเนี่ยผมยังไม่รู้แล้วเป็นตัวคุณลุงเพราะผมคิดว่าคุณลุงเนี่ยเพิ่งมาออกหน้าจอโทรทัศน์เนี่ย รายการแรกแน่เลยใช่ไหมฮะ
เหรอ
เพราะผมไม่เคยเห็นในสื่อไหนเลยอ่ะ
นี่จัดมาตั้ง
อ่านแต่ในหนังสือติดตามแต่คอลัมน์ของคุณลุงฮะ
จัดมาตั้งปี
ยังไม่รู้เลยเป็นคุณลุงพอเราก็บอกอุ้ยรายการลุงกังฟูอ้าวโอ้โหตายดีใจเลย
จัดมาตั้งปีกว่าแล้วนะ
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเพราะเคเบิลมันเป็นเคเบิลท้องถิ่นนะครับคุณลุงมันเพิ่งเอามาบรรจุไว้มั้งครับ
เหรอ บางทีเขาก็ดึงเอาเป็นเทปแล้วไปบรรจุเปิดกลางวันมั่งเปิดอะไรมั่งก็ดีครับก็ดูกันไปก็ดีขอบคุณเขาด้วยเขาก็อุตส่าห์กระจายให้นะก็ยังไงก็ทีนี้กลางคืนก็ต้องดูกันแล้วล่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โหได้เลยครับโอ้โหดีใจมากเลยครับได้คุยกับไอดอลตัวจริงของผม
ครับ <laughs> อ้าวขอบคุณขอบคุณครับ
<laughs> ดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับวันนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมีสายรออยู่หนึ่งสายนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเชิญเลยเชิญเลย
ค่ะ ช่วยหรี่เสียงทีวีด้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
ครับครับ
เชิญเลยเชิญเลย
สวัสดีครับท่านกังฟูครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ผมว่าฟังผมดูรายการ ท่านทุกคืนเลยเรื่องเพศศึกษา
ครับ
ผมชื่อเพชร
ดู ครับอยู่ถึงไหนครับ
อยู่แถวสุทธิสารนี่ครับ
อ๋อสุทธิสารแค่นี้เอาโอ
ค่ะ
สุทธิสารในยินธรรมราช47 ครับ
เคได้ ครับครับดูทุกคืนนะ
ดูทุกคืนเลยครับพอถึงเวลาผมรีบเปิดดูเลย
เป็นไงครับ
ผมชอบไอ้ ลีลาในการพูดของท่านเป็นอย่างมากเลย
แล้วไม่ชอบน้องมิ้นบ้างเหรอ
นะครับ
ไม่ชอบน้องมิ้นบ้างเหรอ
ชอบเหมือนกันนะดูทั้งสองท่านเลยครับ
ชอบเหมือนกันโอ้น้องมิ้นต้องทำตัวใหม่แล้วนะชอบเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็ดูท่านพูดอยู่เหมือนกัน
ครับเราก็พยายามนะครับพยายามนี่
ตอนนี้ท่านอายุ67 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมตอนนี้ 64แล้วครับ
67แล้ว 64แล้วเอาตามไม่ทันนะ <laughs> ตามไม่ทันนะเดี๋ยว
ตามไม่ทันเลย
ไม่เดี๋ยวผมจะรอไงรอเอามา 67เท่ากันแล้วค่อยเดินหน้า
ครับ ครับตอนนี้กำลังดูท่านพูดอยู่โทรทัศน์อยู่ครับ
<laughs> แล้ว เรายังแข็งยังแกร่งอยู่ไหม
เน
ยังแข็งยังแกร่งอยู่ไหม
แต่ตอนนี้กำลังสนใจยา เอ็มแม็กวันท่านอยู่ตอนนี้
เอ็มแม็กวัน นี่แหละผมบอกว่าไงยาตัวนี้แหละเป็นตัวที่สุดยอดของลูกผู้ชายที่จะต้องกินกันแล้วครับเพราะว่ามัน
ครับกำลังสนใจอยู่
ได้
หาซื้อตามร้านขายยามีป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ครับต้องเดี๋ยวดูเบอร์ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยจดเอาไว้แล้วก็โทรสั่งได้เลย ดูเบอร์ที่อยู่ข้างหลังผม
ผมจดเบอร์นี้จดไว้แล้วครับ
จดเอาไว้แล้วสั่งได้เลยแล้ว โอ้โหนี่ได้โฆษณาเลยนี่
0089934771ใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> ผมจดเอาไว้แล้วครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับทำยังไงก็
ครับ ครับ
จัดไปเรื่อยๆเลยครับผมฟังทุกคืนเลย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเห็นไหม
ขอให้ท่านอายุยืน
ครับผม
แข็งแรงนะครับ
ครับเช่นกันครับเช่นกันครับอาจจะกี้นี่เห็นไหมมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้น้องมิ้นใส่ชุดอะไรไอ้ม้าลายอะไรน่ารักจังอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่นะพูดตรงๆนะ
ค่ะ
เรามีแฟนคลับที่ดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
แล้ว เอื้อเฟื้อช่วยเหลือดูแลเราอย่างดีเลยนะ
ค่ะ
ให้ความรักเนี่ยเห็นไหมชุดม้าลายน่ารักจังอะไรนะ
ค่ะ จังเบยค่ะจุงเบย
อะไร จุ งเบยจุงเบยแปลว่าอะไร
จังเลยค่ะ
ฮะ
จังเลย
เลยนะไม่ใช่
จังเลย <laughs> จังเลยค่ะคุณอา
เลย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 อะอะไรอะอุอะอุเอ๊ะเป็นอะไรแปลอะไร
ค่ะ มาจากอีอีค่ะ
โอ้ภาษาวัยรุ่นสมัยนี้นี่โอ้
ค่ะ
แย่เลย
ค่ะ
ไม่รู้หรอก
ค่ะ
อาอีอาอี
มาจากอีอีค่ะ
เดี๋ยวเป็นอาอีอาอี
คลิคลิ ค่ะ
ขอให้ลูกกังฟูมีสุขภาพแข็งแรงครับมันไอทุกอย่างมันดีหมดมันเสียอย่างเดียวไอหัวเข่านี่ฉัน
ค่ะ
เวลาเดินแล้วเหมือนกับเพนกวินอ่ะก็ มันตามอายุแหละครับมันตามอายุนะมีโทรศัพท์เข้าอ้าวมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ มีอะไรแนะนำมั่ง ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
ฮะพูดเลยครับ
ได้ยินไหมคะ ค่ะ
มีอะไรจะแนะนำรายการมั่งครับ
ก็พอดีดูรายการอยู่ครับ
ดูรายการนะดูประจำไหม
ก
ดูประจำไห็มครับ
เพิ่งมาดูสัก2-3 อาทิตย์แล้วครับ
เหรออ๋อดูนี่เปลี่ยนช่องนะจากช่อง iNews มาเป็นวาไรตี้เนี่ยนะแล้วดูกล่องดูจานดำใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วเปิดเจอยังไงล่ะฟุกเปิดเจอหรือยังไงหรือว่ามีคนบอกครับ
ก็เปิดเจอเองครับ
เปิดเจอแล้วมันอะไรทำให้สะดุดใจถึงจะหยุดดู
อะไรนะครับ
อะไรที่มันสะดุดใจทำให้คุณหยุดดูรายการนี้ครับ
ก็ เรื่องเพศนั่นแหละครับ
เรื่องเพศนะ
ค่ะ
แล้วคำว่ากังฟูนี่ไม่สามารถหยุดคุณได้เหรอครับ
<laughs>
แล้วอดีตเคยอ่านนิตยสารเคยรู้จักชื่อนี้ไหมครับ
ก็ยังครับ
ยังนะอ้าวอย่างนั้นก็เริ่มต้นในการที่จะรับรู้รับชมรายการนี้นะครับต้องติดตามรายการนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวเรื่องเพศศึกษาเนี่ย ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะโทรมาเข้ารายการแล้วก็ถามเราได้คุณมีปัญหาอะไรติดขัดเรื่องนี้ไหมครับ มีอะไรสงสัยข้องใจอะไรไหม
ก็ ปัญหาก็คือว่า
ครับ
น้องชายไม่ค่อยแข็งแรงครับ
เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
30 กว่าแล้วครับ
30กว่าไม่แข็งแรง
อืม
โอ้
ครับ
ค่ะ
โหแล้วนี่ผมอายุ60กว่านี่ผมว่า ผมน่าจะนะ 30 กว่านี่ต้องใส่ใจแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าถึงอายุ40ขึ้นไปเนี่ย มันจะไปถึงไหนล่ะครับ ต้องใส่ใจตัวเองต้องบำรุงตัวเองดูแลตัวเองผู้ชายทุกคนเนี่ยพอทำงานปุ๊บเนี่ยมักจะลืมไอ้เรื่องนี้ไปซะมุ่งมั่นในการหาเงินมุ่งมั่นในการที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วจนลืมดูแลสิ่งนี้ไปพอเวลาพอสักระยะหนึ่งพอรู้สึกตัวเนี่ยเมื่อนั้นจะสายเกินไปตอนนี้ต้องไม่ได้แล้วนะครับต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับสมรรถภาพทานเหล้าไหมครับสูบบุหรี่ไหมครับ
ก็สูบมันแหละครับ
ถ้าเลิกได้เลิกซะเถอะครับนะครับบุหรี่เนี่ยถ้าเลิกได้เลิกซะเพราะมันจะเป็นสารนิโคตินสารสะสมในร่างกายเหล้าเบียร์บุหรี่นะครับแล้วก็ การหักโหมทำงานมากเกินไปไหมครับ นอนพักผ่อนเพียงพอไหมครับ
อะไรนะครับ
นอนพอไหมครับพักผ่อนเพียงพอไหมครับ
ก็นอน บางวันก็นอนไม่พอครับ
เนี่ยต้องดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองจะได้รับชมรายการนี้นานๆด้วยเราเดี๋ยวเราจะขาดแฟนคลับไปซะ
ค่ะ
เนาะ เอา
อ๋อ
ครับขอบคุณนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสแล้วโทรเข้ามาร่วมรายการใหม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้นะ
ค่ะ
ลูกผู้ชายทุกคนเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่อายุ30กว่านะ
แต่ยังดีนะคะที่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาเริ่มที่จะคิดก่อนคิด
ต้
เริ่มสังเกตตัวเอง
องดูแล แต่อย่างนี้
ค่ะ
ผู้ชายทุกคนเนี่ย มันว่าไม่ได้นะ
ค่ะ
เยอะๆนะ100 คนนะเราตัดเอาแค่100
ค่ะ
คนนะประมาณนะ75-80
ค่ะ
คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่นี่ปัญหาพวกนี้จะเกิดขึ้นประมาณอายุเท่าไหร่คะคุณอา
ก็อย่างนี้กันบอกว่า30กว่า30กว่าจริงๆเป็นวัยหนุ่มเลย
โดยเฉลี่ยเลยใช่ไหมคะ
30 กว่าเป็นวัยหนุ่มนะมันขึ้นอยู่ที่การดูแลรักษาตัวเองไหมเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
การหักโหมตัวเองไหมการอะไรลืมตัวไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยแต่ทีนี้
ค่ะ
ในลักษณะอย่างนี้นะครับผมยืนยันเลยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะครับแต่ขอให้หันมาสนใจในคำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ต้องสนใจหน่อยเนี่ยครับ MMAX1 นะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คำว่าเสริมอาหารในที่นี้หมายความว่าท่านทานอาหารทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็มีคุณค่าอยู่แล้วแต่คุณค่าเนี่ยมันไปบำรุงทั้งร่างกาย
ค่ะ
แต่ MMAX1 เนี่ยมันเจาะจงนะ
ค่ะ
ในการเสริมอาหารเพื่อไปบำรุงสมรรถภาพทางเพศ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ขยายเส้นเลือดขยายเส้นเอ็นขยายกล้ามเนื้อขยายทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเน้นอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ
นะเมื่อเน้นอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ไอ้ส่วนอื่นมันเราไม่ลงไปพูดถึง
ค่ะ
เมื่อสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอ่อนแออ่อนด้อยไม่แข็งตัวไม่อะไร M-Max 1เนี่ยจะไปทำให้ท่านเนี่ยแข็งตัวและตื่นตัวแล้วก็มีสมรรถภาพทางเพศดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ เรียกง่ายๆว่าไปปรับสมดุลในร่างกายของคุณผู้ชายได้อย่างดี่เยี่ยมเลยนะคะค่ะ
ใช ใช่เพราะ ในสารสกัดของ M-Max 1เนี่ยสกัดมาจาก
ส่วนประกอบสำคัญหลักๆเลยนะคะก็มี1ค่ะหอยนางรมนะคะกระชายดำค่ะโสมเกากี้
ตังกุย
และก็กระเทียมค่ะค่ะ
ตังกุยด้วย นะไอ้ยังมีอีกหลายอย่าง
ค่ะ
เขาไม่ใช่ว่าเอามาตำแล้วเอามาผสมกันคลุกกันแล้วก็มายัดใส่ในแคปซูลนะเขาสกัดนะ
ค่ะ ค่ะ
สกัดเอาหัวเชื้อของมันเนี่ยออกมาเลย
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยดึงออกมาพอดึงออกมาปุ๊บอยู่ในแคปซูลพออยู่ในแคปซูลปุ๊บเนี่ยไอตัวแต่ละแคปซูลเนี่ยมันสามารถที่จะไปสร้างพลัง
ค่ะ
สร้างกำลังภายในทำให้สมรรถภาพทางเพศของท่านชายเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
ปึงปังดึงหนังชัดเจนเลย
ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ค่ะโปรโมชั่น M Max 1 Extra ช่วงนี้นะคะซื้อ M Max 1 Extra ค่ะ1กล่องนะคะ60แคปซูลค่ะจากราคา 3,300 บาทนะคะลดเหลือ 2,500 บาทและที่สำคัญนะคะถ้าบอกว่ารับทราบหรือว่ารับชมมาจากรายการของคุณอากังฟูนะคะอาจจะได้รับสิทธิพิเศษอีกเพียบเลยค่ะถ้าสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ089ค่ะ9347711นะคะ089ค่ะ9347755ค่ะ
ไม่ใช่มาโฆษณาเพื่อชวนเชื่อนะครับแต่เป็นการบอกนะครับให้ท่านรู้ว่า M-Max 1 เนี่ยมีสมรรถภาพ
ค่ะ
ที่เรียกว่านะครับสามารถฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของท่านชายโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ยืนยันเลยครับแค่แคปซูลแรกที่ท่านใส่ในปากแล้วก็กลืนมันลงไปมันจะมีกลิ่นแล้วมีไอแห่งความรู้สึกเลยทันทีว่า สู้แน่นอนขึ้นแน่นอนอันนี้ยืนยันเลยนะครับครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจ จดเบอร์ที่อยู่ด้านหลังผมนี่หรืออยู่ที่หน้าจอนี่แล้วสั่งไปเลยครับแล้วจะเชื่อว่ากังฟูเนี่ยกล้าประกันการันตีคุณภาพของ
ค่ะ
M-Max 1 จริงๆแหละครับครับช่วงนี้คงพักสักครู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
Everybody was kung fu fighting. Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.